การเลือกใบเตย เชฟบอกว่าใบเตยต้องเลือกใบเตยใหญ่นะคะ ใบใหญ่ เขียวจัดๆถึงจะได้ใบเตยที่หอม และมีรสชาติเข้มข้น สวัสดีค่ะ เชฟไก่นะคะ เชฟป้าไก่ค่ะ วันนี้เชฟป้าไก่จะมาชวนทำสังขยาสังขยาใบเตยแบบสูตรโบราณนะคะ ถ้าจะถามว่าสูตรโบราณต่างจากสูตรสมัยใหม่อย่างไร สูตรโบราณจะใช้ใบเตยเข้มข้น แล้วก็ไม่ใส่นมข้นนะคะ แต่ถ้าสูตรสมัยใหม่นี้จะใช้นมข้นเข้าไปช่วยไปช่วยในการเซ็ตตัว แล้วก็จะให้รสชาติที่หวานมันนะคะ หวานมันหวานแหลมขึ้น แต่ถ้าเป็นสังขยาสูตรโบราณ เราจะใช้เฉพาะนมข้นจืด น้ำใบเตยเข้มข้นนะคะนะคะแต่ว่าไม่ใช้นมข้นการเลือกใบเตย เชฟบอกว่าใบเตยต้องเลือกใบเตยใหญ่นะคะ ใบใหญ่ เขียวจัดๆถึงจะได้ใบเตยที่หอม และมีรสชาติเข้มข้น มีกลิ่นที่หอม ถ้าใช้ใบเตยเล็กๆ ใบเตยไหว้พระนะคะ มาปั่นเราจะได้กลิ่นแบบกลิ่นออกเป็นเขียวอะค่ะ มันจะไม่หอมนะจ๊ะ ส่วนผสมของเราก็มีนี่ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการกวนสังขยาใบเตยนะคะ นี่ค่ะ เวลาเรากวนเราจะกวนไปในทิศทางเดียวกัน กวนตลอดเวลาอย่าหยุดกวนนะคะ เพราะหยุดกวนแล้วเนี่ยแป้งกับไข่จะจับกันที่ก้นของหม้อและทำให้ไหม้ได้ค่ะ ลูกค้ามายืนรอ จากได้แบบสดใหม่จากเตา โอ้ย อร่อยมากอ่ะ อร่อยอะไรขนาดนี้ โอเคค่ะ ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ นะคะ เราก็จะมาทำการกรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนกรองแนะนำให้กรองกรองตอนที่ยังร้อนนะคะ จะทำง่ายนะคะ ถ้าเย็นแล้วจะหนืดเกินไปค่ะ เนี่ยนะคะ คุณจะได้สังขยาที่เนียนละเอียด เวลาเวลาจะทานก็เอาใส่กระปุก แล้วก็เสริมด้วยการเทนมข้นจืดลงข้างหน้าอีกนิดหน่อยก็จะยิ่งอร่อยนะคะ บ้านไหนมีวิปครีมใช้วิปครีมเลยก็ได้ค่ะ รับรองว่าเด็ด สวัสดีนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับ เชฟป้าไก่ ทำอะไรก็อร่อย